ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากคำว่ารูปประกอบครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมี หนึ่งมุมเป็นมุมฉากนะครับ ที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันก็คืออันนี้เป็น x อันนี้เป็น x เนาะแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ สิบสามรูทสอง ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากนี่นะครับ จงหาด้านประกอบมุมฉาก ยาวด้านละเท่าไหร่ อ่าทีนี้นะครับก็เข้าสู่พีทาโกรัสเลยนะครับก็มีสูตรว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองนะ c ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะฮะก็คือเป็น สิบสามรูทสอง กำลังสอง a ก็คือด้านประกอบมุมฉากครับ x กำลังสองด้านแนวนอนก็เป็น x กำลังสองนะครับ กระจายกำลังสองเข้าไปนะครับสิบสามกำลังสองจะกลายเป็นหกสิบเก้าเนาะรูทจากกำลังสองรูทหายไป ตัวนี้ก็กลายเป็น สอง x กำลังสองนะครับพอบวกกันเนาะจะได้เป็นสอง สองเหมือนกันย้ายไปหาเลย x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า x ตัวเดียวคือ square root หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เลขที่เหมือนกันสองตัวคูณกันถ้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคือเป็นเลขสิบสามนั่นเอง นะครับตอบข้อที่สามเลยนะ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสองกันเลยนะครับ จงหาความยาวรอบรูปแทน ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะก็วาดรูปประกอบครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นก็คือจะมีด้าน ทุกด้านยาว เท่ากันนั่นเองนะครับอ่ะ รูปประกอบเลยด้านนี้ด้านนี้เท่ากันหมดเลยนะครับ จัตุรัสเป็นมุมฉากด้วยนะอ่ะเส้นทแยงมุมวาดขึ้นมาเลยเส้นทแยงมุม ตรงนี้ยาวเท่ากันทุกด้านเลยยาวเท่ากันเป็น x กับ x แต่เรายกตัวอย่างแค่สองด้านพอนะครับเพราะว่าเราต้องการ พิจารณาเพียงแค่สามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ก่อนนะ อ่ะก็เข้าสู่พีทาโกรัสเลยนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเป็น สิบแปดรูทสอง นะครับด้านประกอบมุมฉากก็คือเป็น x กำลังสองกับ x กำลังสอง ก็จะกำลังสองเข้าไปนะครับ สิบแปดกำลังสอง อ่ะคิดเลขสักหน่อยก็ได้นะ สิบแปดคูณสิบแปด แปด แปด หกสิบสี่ แปด หนึ่ง แปดเป็นสิบสี่ ศูนย์ละหนึ่งตัวนะครับ บวกกันเลยใส่สองทดหนึ่งนะครับเป็นสามร้อย ยี่สิบสี่นะครับรูทสองกำลังสองกลายเป็นสองนะ x กำลังสองบวกกันกลายเป็นสองกำลังสองเหมือนกันหารกันเลยนะครับ x ตัวเดียวก็คือ square root สาม สอง สี่นั่นก็คือ ตัวที่ อะไรเอ่ยที่คูณกันสองตัวได้สาม สอง สี่นั่นก็คือเป็นเลขสิบแปดนั่นเองคิดออกมาแต่เมื่อกี้แล้วนะครับผม แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้แต่ละด้านจะยาวเป็นสิบแปด ทุกด้านเลย โจทย์ต้องการถามหาความยาว รอบรูป เท่ากับสิบแปดบวกกันสี่ที เรียกอย่างว่าสิบแปดคูณสี่หรือเท่ากับ เจ็ดสิบสองนั่นเองนะครับตอบข้อที่สองเลยนะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสามกันเลยนะ แท้งทรงลูกบาศก์ คำว่าลูกบาศก์นี้นะครับหมายความว่าแต่ละด้าน จะ ยาว เท่ากันนั่นเองนะครับนี่ลูกบาศก์ปึ๊บ อืม อาจจะวาดไม่เท่ากันนะ นะครับแต่จริงๆแล้วลูกบาศก์เนี่ยแต่ละด้านยาวเท่ากันนะครับให้เป็นด้านละ x x x แล้วกัน นะครับใบที่สองมีสองรูปก็วาดอีกรูปหนึ่งนะครับจะใหญ่ขึ้นเนาะเพราะว่า ความจุนั้นมากขึ้นนะครับ เป็นลูกบาศก์เหมือนกันเนาะแต่ละด้านก็จะยาวเท่ากัน เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ละด้านเป็น y y y แล้วกันเนาะ นะครับแท้งใบที่สองมีด้านแต่ละด้านยาวกว่าแท้งใบแรกอยู่เท่าไหร่ก็คือถามหา x กับ y ต่างกันอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ถามหา y ลบ x นั่นเองเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะถามว่ายาวต่างกันเท่าไหร่ นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็มาดูแท้งใบแรกนะครับ ด้านละ x เนาะก็เข้าสู่เลยปริมาตร มีสูตรว่าด้านคูณด้านคูณด้านเนาะปริมาตรคือห้าหนึ่งสอง ศูนย์อีกสามตัวเลยเท่ากับ x กำลังสาม ทีนี้เราก็มาดูครับรากที่สามของ x กำลังสามเนาะทีนี้นะครับต้องการหา x ตัวเดียวนะครับเราก็ติดรากที่สามไว้ฝั่ง ซ้ายมือนั่นเองนะครับห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันเนี่ย รากที่สามเนี่ยจะถอดรู้ได้สิบก่อนเลย ตัวนี้เหลือเป็นห้าหนึ่งสองอ่ะจำไว้นะครับศูนย์เหมือนกัน สามตัวถอดสิบไปได้ตัวหนึ่งเพราะเป็นรากที่สาม ทีนี้ห้าหนึ่งสองนะครับไปถอดรากที่สามเลยวิธีการถอดรากที่สามนั้นนะครับก็ตั้งหาร ไปเรื่อยๆเนาะสอง สอง สี่เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สองหารหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองหารหกสิบสี่ สองหาร สามสิบสอง สองหารสิบหก สองหารแปด สองหารสี่ สองหารสอง เหมือนกันสองตัวไม่พอนะเพราะรากที่สามต้องเหมือนกันสามตัวถึงจะถอดรูได้ตัวหนึ่งเดิมทีมีสิบแล้วนะครับ สองคูณเลย สามตัวคูณอีกสอง สามตัวคูณอีกสองคำตอบคือแปดสิบนั่นเอง นะครับต่อไปนะครับอ่ะปริมาตรถัดไปเนาะ แต่ละด้านยาว y นะครับก็เขียนเลย ปริมาตร แต่ละด้านยาว y y y เนาะ ปริมาตรใบที่สองนั้นนะครับเป็น เจ็ด สอง เก้า ศูนย์อีกสามตัวครับ เท่ากับ y กำลังสาม จะหา y ตัวเดียวนั้นก็ใส่รากที่สามไปฝั่งนู้นเลยก็ได้นะ อ่ะย่อๆเลยนะครับเพราะว่าจากเมื่อกี้นี้เราก็ เห็นไหมครับจะเหลือ y ตัวเดียวก็ ใส่รากที่สามอันนี้ก็ใส่รากที่สามเหมือนกัน นะครับอ่ะทีนี้นะครับ ศูนย์เหมือนกันสามตัวดึงสิบไปได้ตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรากที่สามของเจ็ด สอง เก้าเนาะ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับตั้งหารสั้นตลอดนะ ก็ ถอยสามมานะครับจะกลายเป็นเก้านะพูดถึงเราก็เจอกันบ่อยนะครับเราก็จำไปเลยนะครับว่าเจ็ด สอง เก้าและที่สาม เจ็ด สอง เก้าก็คือเก้าคำตอบคือเก้าสิบ ถ้าหากว่าจำไม่ได้ก็ตั้งหารไปเรื่อยๆนะเอาสามหารไปเรื่อย จะมีสามเหมือนกัน หารกันอยู่สองคู่นะครับ ดังนั้นนะครับด้านนั้นจะต่างกันอยู่ที่ y ลบ x ครับ เก้าสิบลบแปดสิบเท่ากับ สิบนั่นเองนะข้อนี้นะครับก็จะตรงกับช้อยข้อที่ สาม นะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบสี่กันเลยนะครับ มีค่าเป็นเท่าใดนะครับนี่ซ้ำสามตัว นะครับแต่ว่าเขาเขียนเป็นเศษส่วนเอาห้าสิบเจ็ดลงมาเพราะว่าศูนย์ข้างหน้าไม่มีค่านะครับแล้วก็ซ้ำสามตัวเลยเนาะศูนย์ ห้า เจ็ดก็เป็นเก้า เก้า เก้า ตอบข้อที่สี่ นะครับก็คือเอาเลขทั้งหมดมาแล้วก็ส่วนด้วยตัวที่ซ้ำกันสามตัว นะครับจะเป็นเก้า เก้า เก้านะต่อไปนะครับไปดูข้อยี่สิบห้านะครับ วิธีการนะครับก็คือเอามาทั้งหมดเลย แต่ต้องลบตัวที่ไม่ซ้ำด้วยคือสิบสอง ส่วนด้วยซ้ำสองตัว อีกสองตัวคือไม่ซ้ำก็ใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็ลบกันเลยนะหนึ่ง สอง สาม เจ็ดลบสิบสองนะครับอันนี้เป็นห้าเป็นสอง หนึ่ง สอง สอง ห้าส่วนเก้า เก้า ศูนย์แต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องคิดนะครับเพราะว่า ในช้อยนั้นเขาไม่ให้เราคิดเลขนะตอบข้อที่สามนะครับข้อที่ยี่สิบหกนะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องก็คือข้อไหนผิดนั่นเองนะ สิบห้าส่วนแปด ก็ค่อยดูทีละข้อนะครับอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งครับ สิบห้าส่วนแปดเราอาจจะเอาแปดหารด้วยสิบห้านี้ก็ได้นะนี่แปดไว้ข้างนอกสิบห้าข้างในนะครับแปด หนึ่ง แปดลบกันนะครับได้เจ็ดใส่จุดเติมศูนย์ แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ ลบกันเลยนะได้เป็นหกหลังจุดใส่ศูนย์หนึ่งตัว แปด เจ็ด ห้าสิบหกโอ้เคยจะได้เลยนะลบกันได้สี่หลังจุดศูนย์หนึ่งตัวแปด ห้า สี่สิบนะครับ ลบกันเนาะเหลือเศษเป็นศูนย์คำตอบเลย ก็ตรงกับช้อยข้อที่หนึ่ง นะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่สองนะ ทศนิยมซ้ำ สองตัวเลยนะก็เป็นส่วนเก้าเก้าครับ อาจจะเอาแม่เก้าหารบนหารล่างเนาะให้เศษส่วนอย่างต่ำนะครับเก้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับ ถูกแล้ว ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามนะครับ ทำเป็นเศษส่วนแล้วกันนะครับสิบสาม ทศนิยมมาหมดเลยนะเก้าสิบสามลบตัวที่ไม่ซ้ำนะครับส่วนด้วยซ้ำหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งไม่ซ้ำเนาะซ้ำเฉพาะเลขสามนะครับก็จะกลายเป็นสิบสาม เก้าสิบสามลบเก้าได้เป็น แปดสิบสี่นั่นเอง นะครับอืม ก็เป็นแปดสิบสี่ส่วนด้วยเก้าศูนย์เนาะ อาจจะเอาแม่สองหารจะกลายเป็นสี่สิบสองส่วนด้วยสี่สิบห้า นะครับก็จะไม่ตรงนะ ข้อที่สาม จึงเป็นข้อที่ ผิดนั่นเองนะครับทีนี้มาดูข้อที่สี่นะครับ ศูนย์จุดเก้า เป็นจำนวนเต็มไหม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นเศษส่วนดูนะ เก้า ส่วนด้วยเก้าคือเก้าเนี่ย เอาโจทย์มาใส่แล้วก็ซ้ำหนึ่งตัวก็เป็นส่วนด้วยเก้าเนาะตอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนเต็มนะ ศูนย์จุดเก้า ซ้ำเนี่ยนะถูกแล้วนะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวที่ไม่ซ้ำด้วย ขั้นแรกนะครับให้เราใส่มาหมดเลยนะเราลบตัวที่ไม่ซ้ำ นะครับส่วนด้วย ซ้ำตัวหนึ่งคือเลขเก้าแล้วก็ศูนย์อีกสองตัวคือตัวที่ไม่ซ้ำนะครับอ่ะ เจ็ด สี่ เก้าลบเจ็ดสิบสี่นะครับอ่ะลบกันเลยอันนี้ก็กลายเป็นห้าอันนี้กลายเป็นหก อันนี้สิบสี่นะครับเหลือเป็นเจ็ดเนาะเหลือเป็นหก หกร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนเก้าร้อย เอาแม่ยี่สิบห้าหารเลยนะครับแม่ยี่สิบห้าหารได้แน่นอนครับอ่ะมาดูนะครับหกเจ็ดห้า หารด้วยยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า สองเป็นห้าสิบลบกันได้สิบเจ็ดชักห้า ยี่สิบห้า หกร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า เจ็ด นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับตรงนี้กลายเป็นยี่สิบเจ็ด อันนี้ยี่สิบห้า สี่เป็นร้อยหนึ่งเนาะสี่ เก้า สามสิบหก อ้าวเอาแม่เก้าหารได้อีกเก้าหารบนหารล่างเลยเนาะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก นะครับคำตอบคือสามส่วนสี่เลยนะตอบข้อที่หนึ่ง ครั้งแรกนะครับเอาแม่ยี่สิบห้าหารเนาะ นี่ ได้เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าหารได้เป็นสามสิบหก เก้าหารอีกทีหนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่ยี่สิบแปดกันเลยนะครับ เขียนในรูปเศษส่วนได้ตรงกับข้อใดก็เอามาใส่หมดเลยนะสี่ร้อยห้า สามสามตัวเลยนะเนี่ย สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าไปเรื่อยๆนะครับเก้า เก้า เก้า ทีนี้นะครับเราอาจจะแม่เก้าหารได้เลยนะอ่ะลองดูดิว่าเก้าหารลงตัวไหม สี่ศูนย์ห้าหารเก้า เก้า สี่ สามสิบหกลบกันได้สี่ชักห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าพอดีเป๊ะ นะครับกลายเป็นสี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนาะโอ้ เท่ากับเกินมาตัวหนึ่งนะครับข้อนี้นะ อ้าวยังไม่เสร็จแล้วเนี่ยยังหารต่ออีกดูจากช้อยนะครับอาจจะเอาแม่สามหารได้ครับ ก็จะกลายเป็นสิบห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหารสามเนี่ยจะได้เป็นสามสิบเจ็ดพอดีนะอ่ะลองตั้งหารดูนะครับตอบข้อที่สามเลย นะครับข้อที่ยี่สิบเก้านะครับจำนวนใดต่อไปนี้เป็นจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะก็คือ จำนวนที่ สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน ที่เศษเป็นจำนวนเต็ม ส่วนก็เป็นจำนวนเต็มนะครับ หรืออาจจะเป็นทศนิยมที่ซ้ำนั่นเอง นะครับเขียนเพิ่มไปแล้วกันนะ คือ จำนวน เต็ม คือ เศษส่วน คือ ทศนิยม ซ้ำ นะครับพายไม่ใช่นะเพราะว่าพายเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำ ค่าคงที่ต่างๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะนะครับเป็นอัตตกยะหมดเลยรูทสามถอดรูทไม่ได้ครับรูทสามเนี่ยจะเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำ นะครับถอดรูทไม่ได้นะครับจะถ้าถอดได้ก็จะเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำเนาะรากที่สามของยี่สิบห้าก็ ถอดรูทแล้วจะเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ ส่วนข้อที่สี่นั้นนะครับรากที่ห้าของลบสามสิบสองจริงๆแล้วลบสามสิบสองนั้นจะเกิดจากลบสองเนี่ยคูณกัน ห้าทีนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่รากที่ห้าไปเลยคำตอบนั้นก็คือเป็นลบสองตอบข้อที่สี่ นะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่สามสิบกันเลยนะครับ ตัวเลือกใดเป็นข้อที่ผิด อย่างที่บอกนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย สามจุดเก้าเก้า ทำให้ดูใหม่ครับ จะเห็นว่า ซ้ำเฉพาะเลขเก้าเนาะอาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ สามจุดเก้า ซ้ำอย่างนี้ นะครับซ้ำเฉพาะเลขเก้าก็ใส่เก้าข้างล่างไปตัวหนึ่งนะครับคำตอบก็คือสาม เศษหนึ่งส่วนหนึ่งหรือก็ตอบ สี่นั่นเองนะครับนี่สามเศษหนึ่งส่วนได้สี่นะก็คือเอาสามกับหนึ่งมาบวกกันเลย นะครับ อันนี้ก็คือถูกแล้วนะครับต่อไปข้อที่สองนะครับ จำนวนนับ ทุกจำนวน เป็น จำนวนจริง นะครับ จำนวนนับทุกจำนวนคือ เวลาเรานับเนี่ยศูนย์เนี่ยไม่ใช่จำนวนนับเนาะให้เรานับตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไป นะครับอย่างนี้คือจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปเนาะก็ถือเป็นจำนวนจริงถูกแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับจำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยมที่ไม่ซ้ำถูกแล้วนะครับเป็นจำนวนอัตตกยะนั่นเองถ้าทศนิยมที่ไม่ซ้ำ นะครับ ลบสามแล้วก็ติดรูทในรูทรากที่สองเนี่ยไม่มีเลขเนาะเป็นรากที่สองนะครับ ห้าม ติดลบนะครับ รากที่สองนะเฉพาะรากที่สองถ้าเป็นรากคู่ห้ามติดลบแต่ถ้าเป็นรากคี่เนี่ยติดลบได้อย่างเช่นรากที่สามของลบห้าเนี่ย ถือว่า ทำได้แต่อันนี้ทำไม่ได้นะครับรากที่สองห้ามติดลบนะดังนั้นนะครับเป็นจำนวนอัตตกยะอันนี้คือผิดนะครับต้องตอบว่า ไม่ใช่จำนวนจริงซะด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ จำนวน จริงครับ ถ้าไม่ใช่จำนวนจริงก็จะไม่ใช่เป็นจำนวนอัตตกยะเพราะว่าคณิตศาสตร์นั้น ในรูปติดลบแล้วเขาจะบอกว่าไม่นิยามครับ นะครับผมสำหรับข้อนี้นะครับก็ตอบข้อที่สี่เป็นข้อที่ผิดนั่นเองนะครับข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับจำนวนในตัวเลือกใดเป็นจำนวนอัตตกยะทุกจำนวนเลย นะครับ อัตตกยะก็คืออะไรครับก็คือ ไม่ สามารถ เขียน ให้เป็น เศษส่วนได้ครับ หมายความว่าไงครับเศษส่วนที่นี่ก็คือหมายถึงว่าเศษ เป็นจำนวนเต็มส่วนก็เป็นจำนวนเต็มอะเนาะ อันนี้เนี่ย เป็นสี่ครับ เป็นตรรกยะถอดรูทเลยนะครับอันไหนถอดรูทได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตรรกยะแต่เกิดถอดไม่ออกเลยเนี่ย หรือถอดแล้วเนี่ยยังติดรูทอยู่ก็ถือว่าเป็นอัตตกยะนั่นเอง นะครับ ข้อที่สองเนี่ยเนี่ยรากที่สามของลบหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่งถอดรูทได้ก็ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะ นะครับ อ้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง อันนี้คือไม่ซ้ำนะ เป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำก็ถือว่าเป็นอัตตกยะ อัตตกยะหมดเลยตอบข้อที่สาม นะครับ ข้อที่สี่นั้นอันเนี้ย ถือว่า ไม่ใช่ จำนวนจริง เพราะในรูท ติดลบนั่นเองนะครับข้อนี้นะอัตตกยะทั้งหมดคือตอบข้อที่สามนะครับอัตตกยะยังหมายถึงว่า ทศนิยม ที่ ไม่ซ้ำ ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามสิบสองกันเลยนะครับ ข้อใดเป็นเท็จ ดูทีละช้อยนะครับจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวน ตรรกยะอันนี้ถูกแล้วนะครับจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถ เขียนด้วยเศษส่วนได้จำนวนเต็มก็ถือว่าเป็น ตรรกยะนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับศูนย์ก็เป็นจำนวนตรรกยะถูกต้องแล้วนะครับยี่สิบสองส่วนเจ็ดนี้อันนี้ผิดแน่นอนเพราะว่ายี่สิบสองส่วนเจ็ดนั้นเป็นจำนวน ตรรกยะนั่นเอง นะครับ ส่วนตรงนี้นั้น สองจุดศูนย์ห้า สอง ห้า สอง สอง ห้า สอง สอง ห้า อันนี้ถือว่าเป็นจำนวน ตรรกยะเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นทศนิยมที่ซ้ำครับจะไปซ้ำตอนช่วงหลังๆนะครับเพราะถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเอง นะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามสิบสามข้อสามสิบสามนี้เขาไม่ได้ต้องการเราถอดรูทเนาะ เขาต้องการให้เรา รู้ว่าตรงกับช้อยข้อไหนข้อนี้นะครับก็จะตอบข้อที่สองนั่นเอง เวลาถอดรูทนั้นนะครับคำตอบก็จะเป็นบวกนั่นเอง นะครับข้อที่สามสิบสี่นะครับตรงกับข้อใดเนาะอันนี้ก็ติดรูทอยู่นะครับถอดรูทได้เป็นสิบสองนะครับแปดสิบเอ็ดถอดรูทออกมาได้เป็นเก้าเนาะ อันนี้ถอดรูทได้เป็นหนึ่งนะครับรูทเก้าถอดรูทมาได้เป็นสาม ทีนี้นะครับก็อาจจะทำให้เป็นเศษส่วนต่ำแล้วกันนะเอาแม่สามตัดสาม สี่สิบสอง สาม สาม เก้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้าส่วนสามตอบข้อที่สี่นะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามสิบห้านะเขียนในรูปเศษส่วนนะครับวิธีการนะครับสองเนี่ยเป็นจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าเนาะข้างบนนั้นก็จะกลายเป็นสิบแปดเอาทั้งหมดมาใส่นะครับแต่ศูนย์ไม่ต้องไปใส่นะครับทีนี้นะครับลบตัวที่ไม่ซ้ำคือลบเลขหนึ่งออกนะครับส่วนด้วยเศษส่วนก็คือซ้ำหนึ่งตัวก็เป็นเก้าตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสองตัวไม่ซ้ำใส่ศูนย์ ศูนย์ก็จะกลายเป็นสอง สิบเจ็ดส่วนด้วยเก้าร้อยนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็จะตรงกับช้อยข้อที่สองนะครับหรือข้อที่สี่ก็ได้นะครับช้อยเหมือนกันนะครับข้อที่สามสิบหกนะครับห้องนั่งเล่นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ใช้สอยสามสิบเจ็ดตารางเมตรห้องนั่งเล่นกว้างประมาณเท่าไหร่วาดรูปประกอบครับจัตุรัสก็คือทุกด้านยาวเท่ากันเนาะอย่างนี้ฮะปึ๊บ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 เท่ากันหมดเลยให้เป็นด้านละ x แล้วกันก็มาดูครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านหรือจะเป็น x คูณ x นะครับหรือจะเป็น x กำลังสองก็ได้นะ x คูณ x x กำลังสองนะครับพื้นที่จะเป็นสามสิบเจ็ดจะหา x ตัวเดียวนั้นนะครับก็ใส่รูทสามสิบเจ็ดเข้าไปเนาะอ่ะจำไว้นะครับกำลังสองหายไปฝั่งนู้นต้องใส่รูทแทนก็ต้องไปหาครับสองตัวคูณกันได้สามสิบเจ็ดเกินครับสามสิบเจ็ดเกินเพราะว่าห้า ห้า ยี่สิบห้าต้องเป็นหกแน่นอนครับหกพอขวาครับถ้าเป็นเจ็ดก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าจะเกินมากเกินไปเนาะอันนี้ถ้าเป็นหกกับหกเนี่ยคูณกันได้สามสิบหกดังนั้นตัวที่ใกล้เคียงสุดก็คือข้อที่สองนั่นเองนะครับตอบประมาณ หกจุดศูนย์แปด กำลังสองนะครับหรือ หกจุดศูนย์แปด นั่นเองนะข้อนี้ตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับเวลาถอดรูทแล้วเนี่ยจะเหลือ หกจุดศูนย์แปด นะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่สามสิบเจ็ดกันเลยนะครับจงหาค่าของตรงกับข้อใดนะครับโอ้โหรากที่สามหมดเลยนะครับรากที่สามก็ต้องเอาวิธีการแยกตัวประกอบแล้วกันเนาะดูทีละตัวนะครับเจ็ด สอง เก้าครับตั้งเลยนะครับแม่สามหารสาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้าแม่สามหารแปดสิบเอ็ดแม่สามหารเป็นยี่สิบเจ็ดแม่สามหารกลายเป็นเก้าแม่สามหารได้สามครับเหมือนกันสามตัวถอดรูทได้ตัวหนึ่งเหมือนกันสามตัวนะฮะถอดรูทได้ตัวหนึ่งคำตอบคือเก้านั่นเองนะครับต่อไปนะครับรากที่สามของลบยี่สิบเจ็ดก็ตั้งหาไปเลยครับยี่สิบเจ็ดแม่สามหารได้เก้าแม่สามหารได้สามเหมือนกันสามตัวทะลุตัวหนึ่งนะครับติดติดลบด้วยแล้วก็ตอบเป็นลบสามต่อไปนะครับ รากที่สามของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตัวเลขข้างหน้านี่เดี๋ยวมาใส่ที่หลังนะครับตอนเวลาเรียงคำตอบนะ มาดูนะครับหนึ่งเจ็ดสองแปดแม่สองหารพอลงท้ายเลขแปดเนาะสองหารลงตัวนะครับสองแปดสิบหกเหลือเศษหนึ่ง สองหกสิบสอง สองสี่แปดแม่สองหารได้สี่ได้สามได้สองแม่สองหารอีก สองสองสี่สองหนึ่งสอง สองหกสิบสองแม่สองหารอีกโอ้โหยาวไปเลยนะเป็นร้อยแปด แม่สองหารอีกเป็นห้าสิบสี่แม่สองหารอีกเป็นยี่สิบเจ็ดคราวนี้แม่สามหารยาว นะครับ อ่าปึ๊บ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 เหมือนกันสามตัวถอดรูได้ตัวหนึ่ง เหมือนกันสามตัวก็ถอดรูได้ตัวหนึ่ง เหมือนกันสามตัวถอดรูได้ตัวหนึ่งคำตอบคือสิบ สองนั่นเองนะครับเหมือนกันสามตัวนะถอดรูได้ตัวหนึ่งนะครับต่อไปนะครับรากที่สามของลบหกสิบสี่ครับอ้าวตั้งหารสั้นเลยแม่สองหารได้สามสองแม่สองหารได้เป็นสิบหกแม่สองหารเป็นแปดแม่สองหารเป็นสี่ แม่สองหารเป็น สองนั่นเองเหมือนกันสามตัวถอดรูได้ตัวหนึ่งเหมือนกันสามตัวถอดรูได้ตัวหนึ่งมีลบอยู่ก็ติดลบด้วยคำตอบคือลบ สี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นไปแทนค่าในโจทย์เลยตัวแรกนะครับเป็นเก้าบวกด้วยสองคูณกับลบสาม ลบด้วยหนึ่งส่วนสามคูณกับสิบ สองลบด้วยสี่คูณกับ ลบสี่ นะครับก็ค่อยๆคิดเลขนะครับเป็นเก้า บวกจะลบได้ลบเนาะตัดเลยกลายเป็นลบสี่ ลบจะลบเป็นบวกสิบหกนั่นเองนะครับคู่แรกนะครับ ก็จะกลายเป็นสาม สามลบสี่ได้ลบหนึ่งบวกสิบหก คำตอบก็คือเป็นสิบห้านั่นเองนะครับตอบข้อที่สองไปเลย นะครับก็ค่อยๆถอดรากที่สามออกมาเนาะโดยการหารสั้นแล้วก็เหมือนกันสามตัวนะครับถึงจะถอดรูด้วยหนึ่ง ตัวนั่นเอง นะครับผม ทีนี้นะครับมาดูข้อที่สามสิบแปดกันเลยนะครับจงหาค่า x จากสมการเนาะอันนี้ติดรากที่สามอยู่นะครับอยากให้รากที่สามหายไปนั้นนะครับก็ต้องยกกำลังสามทั้งสองข้างเนาะเพื่อให้รากที่สามหายไปนะครับเพราะเราต้องการหา x เนาะ ก็ต้องทำให้รากที่สามหายไปก่อนถึงจะแก้สมการหา x ได้ รากที่สามจากกำลังสามนะครับหายเลยอันนี้กลายเป็นแปด บวกย้ายไปเป็นลบ x เลยกลายเป็นหก นะครับตอบข้อที่สี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่สามสิบเก้ากันเลย นะครับอ่ะทีนี้มาดูครับรู้สามสิบหก หกนั่นเองนะครับเพราะหกกำลังสองได้สามหก นะครับแปดถอนรากที่สามนะเหลือสอง สี่สิบเก้าเหลือเจ็ดแล้วก็ส่วนด้วย สี่นั่นเองนะครับอันนี้คิดเลขเลยนะ หกบวกสิบเป็นสิบหก สิบหก ลบเจ็ด นะครับได้เป็นเก้าส่วนสี่ถอดรู้เลยนะครับกลายเป็นสามส่วนสองนั่นเอง รูทเก้าถอดรูได้สามเนาะแล้วก็สี่ถอดรูได้สองคำตอบคือ หนึ่งจุดห้า เองนะครับครึ่งหนึ่งของสามก็คือ หนึ่งจุดห้า ตอบข้อที่สองไปเลย นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สี่สิบนะอันนี้ตัวนี้ยากถอดรหัสที่สามให้เราจำไปเลยนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง หก เจ็ดจะกลายเป็นยี่สิบสาม นะครับ อันนี้นะครับ ลบ แปดพัน เนาะ ถอดรหัสที่สามมาจะกลายเป็นลบยี่สิบเพราะว่ายี่สิบกำลังสาม ก็จะเป็น แปดพัน นะครับ ทีนี้กำลังสามจะได้สามหายเหลือลบยี่สิบเฉยๆอันนี้ต้องจำไปเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นสิบเอ็ดนะ ไอตัวนี้ถอดรูทง่ายสุดนะครับสองกำลังสามเป็นแปดแล้วก็ศูนย์อีกสามตัว อันนี้คิดเลขครับอันนี้ลบกันได้สามบวกสิบเอ็ดคำตอบคือสิบสี่ตอบข้อที่หนึ่ง นะครับ